บัดนี้ เป็นครั้งที่ ห้าสิบ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า นาย Mike Vithawat บางพระไทยา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเจ้า ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสขามโมกทัง สเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเขวิมาเน ทีเปรเทจคาเม ตรุวานคหเน เคหาวตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชาลัทธาลวิสเม ยะคะคณพานาคาติทันตา สันติเกยัง มุนิวรวัจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมหันตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมหันตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมหันตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิมัญจามัตเทหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสะหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังสนยาภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังอิตาทโหสีอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิมัญจามัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสะหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัศนายาภิกขุสังคัญจะยานุนามยปิเยนะภควา เตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจคาถาภเสยมติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามาภลวาปุริโสสมาชิตังวาพหังปเสรยะปสาติตังวาพหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโข เอตา เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเอวะอปราชิตาสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาราภิกขโวสมัตถังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถีวาเนตานิคะเหตุวาอินทริยานิรขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหาจมาเมชาเตจรันติสุทาวิมาลา จักขุมาตาจักขุ สุทันตาสุสูนคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเคหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภุยนะภิกขเวทัสสุโลกัตถตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสงอติตมทานังอาหารโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมหยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมทานังอาหารโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิกิตายสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิตังสุนัถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสีสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยะถาภุมมาทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตัตตาสมหิตาพุโทสิหังเวสาลินา โลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาเวลาเพยโยปัญจสเตยตวาวเนกปีละวัฏเวตโตมันตยิสถาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจาตปมะครุงสุตวาพุทธศาสนานังเตสัมปตุถุยานัง อมนุสาทัสนังอเปเกสตมทักขุงสหัสสังอัสสตสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานัมทัสสุงอเปเกนตมทักขุงทิสาสภาบุภาอหุงทันจัสพังมิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เยวหังคิตายิสามิคิรกิอนุปุปโส สตสหัสสาวายขาภุมมากปิรวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายขานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสระสหัสสายขานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายขานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชไคโกเวปุลสันนิเวชนังเพโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชไคโกโสภคสมิติวนังปริมัญจาทิสังราชาทัตตรโทภาษาสติอันธพานังอธิปติ มหาราชาสสิโสปุตตาปิตสาภาโวอินทานามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุโหตปัสสาสติคิมันทานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตสาภาโวอินทานามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตสาภะโวอินทานามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจาทิสาราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตสาภะโวอินทานามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมทิสางทัตตรโททักขิเนนาวิรุหโกปัจฉิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสางสตาโรเตมหาราชาสมันตาจุโรทิสาทันทารมนาทังสุวันเนกปีรวัฏเวเตสังมายวิโนทาสาคูวจานิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโรกามเสโทจะกินมันทุนิมันทุจะปนาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจมาตริจิตเสโนคันธโพทโรราชาชโนสโป อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวชสาเจจันเยเจราชโนคณภาสหาราชูภิธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมพรสตระอาคูปายคาสหายติภิยามุนาทตารธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสมคาสมิติงวนังเยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนามัชฌปตาสิตระสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามสิสุปนโตเขมมะกสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสุรนามกังสุพุทธังชิตาวิเชรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวะเสเตอิทิมโตยัสสิโนกาลกัจฉามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจาปหารโทนมุจิสหาสตัญจาภริปุตานังสเพเวโรจนามกาสันหิตวะภลิงเสนังราหุพัทมุปะขมุงสมโยธา นิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสาสหเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุตเทวาสหลีจะอาสมาจตุเวยมาธนสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคูปรกิตานาคตานิปรกิตวะอาคูมันทวราหกาวาสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนะถาคูสาคูเทวาชาลมคิสิกขาริวาอริทกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอชุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตตมา คิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยตโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูชนะสาสหอุทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาทัคชามิสกาจายสัสสิโนทานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยิสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิตาตุชิตายามาคตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายา สัพเพนะนัตตวนิโน นามันวะเยนะอคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุตาชาติมคีลัง โอคาตินามนาสวังทะเคโมคาตารังนาคังจันทวะอสิตาติตัง สุภมาปรมโตจาปุตตาคิมโตสหสนังกุมารโรติโสจาโสภคัสมิติงวนัง สหัสพัมมะโลกานังมหาสพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโส ทะเสตถะอิสระอาคูปัจเจกวาสวัติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสเพปิกันเตสินเทเทเวสพระมเกมรเสนาภิกามิปัสสากันหสามันทิยังเอถะคนัตถาพันธถารักเขนาพันธามัทุโวสมันตาปริวาเรถามาวุมุจิตถโกจินังอิติตัตถามหาเสโนอากันหาเสนังอเปสยิปานินาปรามหัจจะ สารังกตวานาเพระวังยถาภวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสราชสพังพยายาววะคิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตชะตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตาระเคหิปะกมงเนสังลมปิอิชยุงสเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสสิโนสโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทาภูตุกังคาจะ สัพพรหมาชยาปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุรธิอุรธีนาทีนาทีชยชยหะคนละตละนิสัยนิรายสายเสนะเมรุราชาภละนาราชีชยชยคัมภีรสมพีนาเคนธนาคีปีศาจภูจกาลีชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุรธานมุขชาชยชยบุรุณามุขสัตราชยชยชัมปาทินาคกุลคันตกะชยชยคัจคนนตุรงสุกรภุชงสิหพยคทีปา ชยชยวรุณามุขยาตาชิตาชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยา ชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังครารัญญาภวเค ชยชยวรุณายเขชยชยรัคเสสุร ภุชเตชา ชยชยพระเมธคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุหโกวิรูปโขจันติมารวิ อินโทจาวเนเตโยจกุเวโรวรุโนปีจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรธรรัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยสถิภวตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโสนตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนัคขนามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจปามิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริอโตมยังมรัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสปพุทธานังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจัสสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังมณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวาลพันตเทปทักขิเนเอตระทะระทาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐานเนอธิคตาทีกายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปทนา เตสังสเพโพนันตุมโนรถายุตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโรคาปัจจุทวา จุปัทวาเตสังนิวเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอาถานตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอวิสัมมุชิตวาอภิสเมตวาอสิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตตนีกโรติสเพสังขารานิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุมธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมมุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตตนีกโรติสเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุมธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมมุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตตนีกโรติสเพธัมมานัตตาติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนั้นวา คเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาตีตังปะหินันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังขิรัง อสังคุปังตังวิทามนูพรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัญเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวภเตกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ว่าไม่ควรถือว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยวจีรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสัสติ <coughs> จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคาราอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไประงับระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและที่กำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตัตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิ ยังกิจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภะเตหิกตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโตเยเทวะอัสมิงฐาเน อธิคตาทีกายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอริยุปชายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินังสัมมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรเตทาวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาตเทสานิคมาจอิสราสปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังสีขชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราสปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังภเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุพุทธิภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอาราชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมมติสิทธิยาทานังนัทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังมัทธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุในการบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ